สวัสดีค่ะ เซลหมิว ISUZU บางพระนะคะ วันนี้นะคะหมิวมาพร้อมกับรถคู่ใจ 2 คันนี้เลยค่ะ เป็นรถรุ่น Cab 4นะคะ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ โดยลูกค้านะคะจะแต่งแม็กนะคะคันนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยค่ะ รุ่น Z นะคะ 4 ประตูรุ่น Z คันนี้เลย โหลดขนาดนะคะ หน้า 2 หลัง 4 นะคะ สวยงามมากเลยค่ะคันนี้ ไม่ถึงกับเตี้ยมากนะคะ หน้า 2 หลัง 4 พอดีพอดีและล้อเนี่ยล้นนิดเดียวค่ะ อยู่ในซุ้มล้อไม่ล้นมากนะคะกำลังสวยค่ะ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าไม่ติดฟิล์มนะคะ ไม่ติดฟิล์ม ไม่ติดอุปกรณ์ตกแต่ง สามารถนำมาเป็นส่วนลดได้นะคะ สวยมาก และอีกคันนึงนะคะ จะเป็น MU-X ด้านนู้นค่ะ อีกคันนึงจะเป็น MU-X ด้านนู้นนะคะ MU-X คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เครื่อง 1.9 Ultimate นะคะ สีแดงนะคะ สวยงามมากนะคะตัวนี้ และลูกค้าเปลี่ยนหลังคาดำด้วยนะคะ พร้อมจดทะเบียน 2 สีเลยค่ะ เปลี่ยนหลังคาดำพร้อมจดทะเบียน 2 สี ด้านบนนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวเดิมนะคะ มันก็จะเป็นสีแดงติดกับรถ แต่ว่าลูกค้าพร้อมเปลี่ยนหลังคาดำเรามีจัดโปรโมชั่นให้นะคะ ทุกโปรนะคะ อยากได้แบบไหน โอ้แสบตามากเลยค่ะตอนนี้ อยากได้แบบไหนก็คือสอบถามมิวได้เลยนะคะ เราไปข้างหลังดีไหมคะ เพราะว่ามันแสบตามากเลยค่ะ นี่ให้ดูรอบคันเลยนะคะ เปลี่ยนหลังคาเป็นสีดำนะคะ รถเป็นสีแดงสวยงามมาก สวยงามมากเลยค่ะ เซลล์ขอยืนด้วย สวยมากค่ะ ถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ มีทั้ง ISUZU ตัว 7 ที่นั่งและแคปโฟ4ประตูตัวเตี้ยตัวสูง แล้วก็เป็นกระบะมีหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพร้อมแต่งให้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ MU-X เนี่ยก็สามารถแต่งแม็กได้นะคะ ลูกค้าที่อยากเปลี่ยนแม็กก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้กับหมิวได้เลยนะคะ ฝากเพจไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะนะคะ เราก็มีนะคะ เป็นพร้อมแต่งแม็กเราก็มีนะคะ และยังจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็คือเป็น 7 ที่นั่งนะคะ MU-X นะคะ ยังไงก็ฝากลูกค้าที่สนใจนะคะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ เรามีทั้งแบบแต่งและแบบเดิมๆ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยเข้ามาสอบถามทางเพจ ISUZU สาขาบางพระหรือเพจเซลหมิวได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ